ณ บัดเดียววันนี้ก็จะเนบอกสิ่งพังความก็ตัวแม่อีคำไม่เกิดเดือวัน เตมือหลายสิบปีปลายอ่อน แม่ของเบาปอสุกเลลำ อยู่ตี้แน่แสนฐานเมืองลวยบ้านใจเมืองพิธีอยู่ ย้อนเปื้อบ้านเมืองลู่ความเบ่งไปมา ย้อนเปื้อศึกมารมาเกาเตา ขึ้นในสูงคู่มือหือ ย้อนเปื้อศึกกูมินเข้ามาป้อง ขึ้นนี่เขาอย่าดับไว้ นักกาแสนฐานห้องเมืองลวยและตี้อยู่ แสนฐานห้องเมืองใต้ฟุงจาด ตุนโตเมก็จูเอาลูกฮักแก้วลองไม้ก็ตึงปอปิตาและตึงหนอมาลา จูกันย้ายข้าปุ่นเสเมืองปราสาทจาก ปัดภาคบ้านเมืองดื้อได้อยู่หลายปี เมก็จูเอาลูกบุตตาบุตตีหนอคำลามแก้ว สินสอดเขาลดแล้ว ก็แผวตกหลายเมือง ตุนโตเมก็นึ่งน้องกันเนเข้าเมืองพุงและไปอยู่ ปิ้นกู้ด้วยปี้น้องบ้านเปิ้นเมืองไกลเดียวมา ถึงเวลาหลายสิบปีเข้ามาถึงครอบไข่ แม่ก็มากึดจบด้วยปี้น้องบ้านเก่าเมืองหลัง กันว่าไผมีเวียกก๋านสัง กันว่าเปิ้นตี้มีกินเลตานสร้างโองงามในหลังก็ ลดมาติดต่อด้วยก็โตแม่อีคำ กันว่าเปิ้นตี้กินเลตาน ศาลานำแด่พร้อมวิหารในหลังใหม่ โตแม่ก็ตามไต่เตียวอดด้วยยามเจ๊า มาปิ้นแม่ออกเก๊าแลนสร้างตกแต่งยอตาน เดี๋ยวมา แม่ยังปอตกขี้พาน มีฝูงหมู่เงินและคำนี้ไว้ในถุงนี้เดือจ่าย จัดว่าหาง่ายสิ่งจึงซ้ำ ปิ้นนั่นแก้วแม่เลี้ยงมอนหลักปัดโป เดี๋ยวมาแม่ก็จูเอาลูกก็หลายตุนหลายโต ปอกไหว้เดียวคุณเจ้า จูกันเข้าใจอยู่เจ้าปีนั้น เจ้าปอนั้นอ่อนโบเดียว กับตึงตุนโตแก้วนางนวลและโตแม่ มีแต่พร้อมลูกเต้าตกแต่งก๋านนาเอิน ปอเลแม่ก็โควิดจุดขึ้นไป ยามสลองดินเฮือนแต่ในหลังก็ ลดเมื่อติดต่อด้วยปี้น้องบ่สละไหลเส ก็โผเมปิ้นใจกัน เข้าใจเมืองเอาตัวมารอด ณ บัดเดียววันนี้ ขอตี้ว่าจอดซ้ำ ลูกเต้าก็โตแม่อีคำไม่เกิดเด้อวัน อันนี้ได้ปิ้นลูกฮักแปงตา นำแม่ตาโดยดินนางโต ได้ปิ้นลูกญิงโถนโตเก่าก็โตแม่อีคำ คือได้สุขล้ำจะได้ตี้อยู่เบิงพุงกว้าง มีแต่หลุยลูกน้อย จื้อว่าจายน้อยอุ่นคำ อันนี้ได้ปิ้นลูกจายดงโตดำ ตุนโตแก้วจอมแปงปายแม่ แต่หน้าบุญได้จอยกำ อย่าไปไข้เจ็บปิ้นเสียต่อเด้อวัน คือได้กัดยินจะในไว้หอเฮินในหลังใหญ่ จะในจายก็มาขับไขตั้งแต่เก่า ขอสุขสายินยอง เตอนี้ข่อยก็ตาขับไปหา ตุนโตลูกแม่แจนปิ้งโตลง เปิ้นของลูกแด่เมืองยองกว้าง ตี้อยู่บ้านแด่คุ้งเขตเมืองขอนเดียวมา แม่ก็จะเอาลูกเตรียมก้อนนี่เข้ามาถึงยังจอด เกิดฮอดด้วยปี้น้องตกแต่งแปงเงิน แม่ก็โกวิดคืนนี้ด้วยกำปอนในใต้บอก ข่อยก็ตาขับบอกสิ่งตึงซ้ำหลาอีคำปอย ตุนโตนางก็ดับโตถอยแลปุ่นเมืองยองปราสาทจาก ปัดผักบ้านขอนน้อยก็ตามไต่เตียวหา ได้มาปามายา ตุนโตข่อยหน้าวอนและจางไหม มาจกใส่สิ่งตึงซ้ำก็ฝูงหมูเงินใบ นักกาโพลักโพเตรียมใจ ตุนโตแก้วนานแตนและปิ้นกู อันนี้ได้ปิ้นลูกเขยแก้วลองใหม่และแม่อ่อนแจนปิ้ง อันนี้ตุนโตแม่ ตุนโตอีปอยได้ปิ้นลูกญิงดง ตุนโตแก้วแจนปิ้งปายแม่ ตั้งตอนี้เมื่อหน้า กันว่าเปิ้นข่าวเสไปแม่ยังได้และแม่อีแจนปิ้งแม่เอ๋ย กันว่าเปิ้นข่าวไว้ หื้อไปแม่อยู่ดี นักกา 10 แสนปีนี้อย่ามีเคราะห์ไข้ เคราะห์เจ็บสังนี้อย่าร้อนมาป้อง เคราะห์ไข้เจ้ามีไว้หื้อหนีวินจากโต เคราะห์อาเจ็บโหโมตาหื้อได้หนีไปไกลและจากขันธ์ตังห้า หื้อปิ้นเจ้าแม่กานางแสงเสตาน การน้ำตาลตกขี้ฟ้าในแม่อย่าร้อนมาไกล มีแต่หลุยลูกน้อยหลาอีคำปอย เปิ้นก็ดับโตถอยปุ่นเสบ้านขอนคำปราสาทจาก ปัดผากเมืองยองกว้าง ได้มาหันหน้ากับตา ได้บุญฮักษา ตุนโตแม่แจนปิ้งหัก ตุนโตแม่แจนปิ้งหักปิ้นแม่เนอ หื้อเงินคำได้หลั่งเข้ามาเตอ อย่าไปโตขี้ผาน หื้ออายุยืนสังขารหมั้นยืนยาวในหลายโข ณ บัดเดียววันนี้ กันตึงสารูปอ้ายหนานน้อย อันปิ้นพร้อมลูกเต้าก็ตั๋วแม่แจนปิง ได้ปิ้นลูกเขยหลวงเจียมก่อน ตึงหมู่จุมลูกเต้า หื้อเงินคำได้หลั่งเข้ากู้มือ ถ้าอย่าได้จกจ่ายกินหน้าตาน หื้ออายุยืนสังขารยัน หื้ออายุยืนสังขารยาวๆ อย่ามีตี้เฒ่า หื้อติ๋มปอก็ 229 ก็ไปเติมหลายปี หื้อได้สุขกินดีๆ ไว้เสบ้านของคำและตี้อยู่ ตอนนี้จาก็มาขับสู่เจ้าปี้น้อง ข่อยก็ตาขับปันหื้อก็ตั๋วป้อหนานขุงเอเกอเดอวัน กับตึงเมเตียมก้อนแก้วนางแยงและตั๋วเม มีแต่พร้อมลูกเต้า จื้อว่าจายน้อยอ่องคำ อันนี้ได้ปิ้นลูกญิงปา ลูกจายฮักตาดำเม็ดตุนโตแก้วนางแยงและปิ้นแม่ แต่กุศลนาบุญได้จอยกำ หื้ออยู่สุขกินหวานป้อหนานเอ๋ยวัน หื้ออายุยืนสังขารยาวๆ อย่ามีได้เจ็บไข้ นักกาไต่ลางลุยปอเนอ หื้อได้มีบ่อเกือ เดินเมอีแยง หื้อได้มีบ่อเงินและบ่อคำตั้งเขา กินบ่เสี้ยงทุกคำเจ้า ก้อยจกจ่ายปิ้นหน้าตาน หื้ออายุยืนสังขารยาวๆ อย่าไปเจียวเฒ่า หื้อเงินคำได้หลั่งเข้ากู้มือ และปิ้นเจ้าแก่ของก็เงินคำเต้าไหลนองและกองกอง ณ บัดเดียววันนี้ ตอนนี้จาก็มาติดต่อด้วยปี้น้องปันแยงเงินสู่ เขานาบุญจากป้าปู โตแม่อีแยงและใจกว้าง ปอเละเมอย่าไปได้ปิ้นนางปะสีเตอจากกันป้อหนานเอ๋ยวัน หื้อได้ฮักแปงกันเมื่อลานำฮักปา หื้อได้ฮักษาลูกก็บุตราบุตรีเมื่อลานาเขา มีแต่ด้วยลูกเก้า จื้อว่าจายน้อยอ่องคำ ลูกจายโตตี้สอง จื้อว่าพระอ่องคำในใจกว้าง อันนี้ได้ปิ้นลูกฮักแก้วงามจาง ป้อหนานขุงกุนโดย ได้มาติดแด่ตวยแอบกะแลมาเสสู่จางน้อง ค่อยๆ เนบอกต้านพังความตึงลูกเมกวัน หื้อได้มีอายุกังอายุกู คุณโตป้อและแม่ หื้อมีเงินมีคำสัพพตินำหนา ถ้าอยากกินเดตาเนจกใจมือวันหน้า หื้อปิ้นเจ้าป้อกาแม่กาเตียวแอวเวียนเมือง หื้อได้มีคำเดืองหอยป้อมคอในหลายบาท ในใจก็มาไขลาด ปี้น้อง ปี้น้องในบ้าน ก็ม่อนลักปัดโป ตั้งต่อนี้มือหน้า นักกากวันโนก็หื้อได้ปอกมาอยู่หูเสียนเขาปอนั้นเอ้ยวัน ควันเขามีแยงแก้วจัดจือ หื้อได้มาอยู่เขาอ้อลอ ควันข้อลูกตั้งสองตั้งสาม หื้อได้ปอกมาอยู่หออยู่เฮือนในหลังกว้าง ควันอย่าไปได้แตกมางปัดผากเสกัน หื้อได้มาเกาะมาปัน ตุนโตป้อนั้นคุณโตลูกเลตึงหมู่เมลูกเต้า
กินอันนั้นได้
ลูกยิงเลยนะ